ครับทีนี้ก็มาอยู่อีกอีกข้อนึงครับทีนี้ขอแนะนำตัวเลยเทรนเนอร์ครับ
ครับ มานะขันขวาครับผม
มานะขันขวาโอ้ยนี่ญาติญาติกันญาติเยอะเลยขันข
โอ้
<laughs> ครับ
วา
โอ้โห
ครับ
ญาติญาติอะไรกับวิษณุกรอ่ะ
แบบเป็นอาครับ
เป็นเป็นอาวินกร
อ่า
ครับผม
อ่าอ่า
ก็
คุณมานะดูแลอะไรครับตอนนี้ที่จะแข่งถ้วยดาร์บี้
ก็มีแก๊กลำหวานแหละครับ
แจ็คลำบาก
ครับผม
แล้วตัวเดียวอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นครับ
อ๋อ
โกฟิวเจอร์กับพี่ปืนครับ
โกฟิเจอร์ขอนแก่น
ครับผม
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณนายด้วยที่ให้มานะครับผม
ครับผม
ทำพรีวิวเราอยาก ให้เผยความในใจวิธีการซ้อมอะไรเล็กๆน้อยๆนะ
อืม
ครับ
ว่าเรามีการเตรียมตัวครั้งนี้เพราะเราเตรียมไปตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ครับผมใช่ครับหมาก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่ที่โคราชแล้วครับ
อ่า ครับครับ อืม อ๋อตั้งแต่เขาอยู่โคราช
ก็เลย ช่วงหลังก็เจ้านายแกให้ลงมาที่ฟาร์มไว้ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับ
ทำไมต้องเอามาไว้ตรงนี้ครับที่นี่
อ๋อ
ก็ที่นู่นเขาไอ้ม้าเยอะครับ แล้วก็ ไอ้เปลี่ยนเทรนเนอร์มา
อืมคือ
ก็เลยเอาเข้ามาที่ฟาร์มอะครับ
คือมาตรงนี้มันมีโอกาสได้วิ่งอ่ะดาวี่ได้
ครับ ครับผม
ก็เลยต้องเอาวิ่ง
ครับ
ครั้งที่แล้วถ้าถ้าผมจำไม่ผิดผมไปดูนะผมว่ามันบางกว่านี้เป็นนิด
ครับ ครับอยู่โคราชแต่ซ้อม
ตัวมันนี่นี่ไม่ได้พูดกันตรงๆเพราะเราเห็นไง
ครับผม
เราไปทีมงานเนี่ยเราพยายาม เฮ้ยตัวนี้เมื่อก่อนมันบางกว่านี้
ครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนอยู่กับคุณชูวิทย์อ่ะ
เดี๋ยวนี้
ครับผมครับ
สุวิทย์อ่ะมันบางกว่านี้เราเดิน
เดี๋ยวนี้เขาสีสันอะไรดูดีกว่าเก่าเยอะ
สีสัน มันมันมัน
ก็ ก็เห็นแกฉายแววมาก็ช่วงหลังมาก็เริ่มวิ่ง มีมีมี speed ติดหลังไงครับก็เลยจะลองว่าลองเอาวัดถ้วยดาร์บี้ถ้วยใหญ่ดูสักครั้งหนึ่งเพราะว่า
อืม ต้องต้อง โชว์สีเสื้อด้วย
ครับผมในชีวิตของแกก็ เพราะว่าแกปกติต้องได้วิ่งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อืม
ใช่
ก็แกคงอยากวิ่งอะครับ
มา
ก็เลยต้องลงแกวิ่งลองดู
เพราะนี่ก็ลง ลงทุนลงแรงมาเยอะแล้ว
ครับผม
ตรงนี้
ม้าที่จะวิ่งปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวที่เขาได้เข้าวิ่ง
ครับ ครับผม
แค่เข้าวิ่งเนี่ยถือว่าโอ้โหมีวาสนาบารมีแล้วอันนั้นคือจุดจุดหนึ่งแล้ว
ครับต้องเพราะว่ารอบนึงปีหนึ่งนะครับ
อ่าปีหนึ่ง
ไม่รู้มาจะเป็นล้างบ้างแต่ละตัว
อ่า หลายตัวก็มีอันเป็นไปอย่างเนี้ยเราเห็นเห็นกันอยู่นะ
ครับผม
และนี่คือตอนนี้อายุเขาก็
ห้ากว่าครับสบายน่าจะ
สบายสบายสบายครับคือก็ไม่ได้เสียเปรียบใครเลย
ครับผม
เพราะฝีเท้าเขาก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกัน
ครับ อยู่ที่วาสนาแล้วครับตอนนี้ใคร
ใช่ ไอ้นี่มันเป็น ลูกแมมโบแลก
มันหมด
ครับลูกแมมโบแหละ
ผลิตผลจากฟาร์มเคเค
ครับผม
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ฟาร์มเหมือนการแข่งขันของฟาร์มอ่ะแต่ม้าตัวไหนจะอยู่กับคอกไหนฟาร์มไหนแค่นั้นเอง
ครับใช่ครับ
เรามีการเตรียมม้าในสำหรับถ้วยใหญ่ๆนี่อย่างไรเพิ่มพิเศษการฟิตซ้อม
อืม
เข้มงวดกับเขาอย่างไรหรือเพิ่มอาหารหรือยาบำรุงตรงไหนพอเปิดเผยไหมครับ
คือน่าจะ การฟิตซ้อมผมก็ซ้อม เหมือนเดิมอะครับ เพราะว่า เพราะว่าการซ้อมวิ่งระยะไกลคือเราดูแกเป็นม้าติดหลังอยู่แล้ว
อ่า
ก็ซ้อมไปเรื่อยแต่มีแต่เพิ่มอาหารให้ไหมให้แก
อ๋อ
อืม
อาหารที่ดีๆอาหารพวก
นะ
อาหารนอกเนี่ยครับผมเพิ่มพวกอาหารมากกว่า
แล้วดูจากสถานที่แล้วเวลาซ้อมเนี่ยมามาซ้อมซ้อมวงเล็กซ้อมที่นี่ ซ้อมที่นี่อยู่แล้ว
ครับซ้อมที่แปลงข้างบน
เวลา เวลาอาอาจจะไปปล่อยยืด
ใช่ครับปากช่องปากช่องครับปางเคเค
ที่ไหนปากช่อง ฟาร์มเคเค
ครับ
ก็ก็ก็มีอยู่แค่ใกล้ๆ
ครับ
ครับเวลาเราปล่อยยาวๆนี่เรามีม้าอะไรมาให้ให้เขามาเอ่อเหมือนกับเป็นคู่แข่งกัน
ก็ก็มีครับก็มีคือขยับตีนหลังให้แกครับมีม้า
เออบางเพราะจะเห็นว่าเอ่อบางค่ายเนี่ยเขาก็มีวิธีการเขาเขาจะปล่อยเขาตัวเองตัวเดียว
ใช่ใช่ครับ ใช่ตัวเดียว
อ่า
อ๋อคือมันจะเขาเรียกม้าเทียบกับเหมือนมีม้าเทียบม้าพี่เลี้ยงอะไรเขาจะมี
ครับมาเทียบแบบ ก็ต้องมีลองดูว่าเออตีนขยับตีนหลังแกออกไหมเหมือนกับเวลาวิ่งในสนามก็พอวิ่งเสร็จก็ให้เขาขยับตีนหลังนิดนึงดูว่าเขา
อ๋อ
แล้ว
จะไปได้ไหมอย่างเงี้ย
เราคาดว่าจ็อกกี้ใครคนขี่
จ็อกกี้ที่สังกัดในคอกตอนนี้ก็คือน่าจะมีไอ้ พงศกรกับไอ้
พงศกร
ไอ้ อะไรนะที่ขี่สุภากรนะครับ
สุภา สุภากร
สุภากร
สองพอมีมีสองคนก็
ก็ญาติกันทั้งนั้นเลย
ครับก็คงจะแบ่งตัวกันขี่มั้งครับ
อ่าก็แยกกัน อ่าก็ต้องขี่
อืม
อยู่ที่เจ้านายว่าจะวางตัวไหน
ให้ขี่ตัวไหน
โคนฟิวเจอร์ตัวหนึ่งเอ่อ
ครับ
แจ็คแลมวาร์ดตัวหนึ่งอ่า
แจ็คละวันตัวหนึ่งครับผม
ก็ต้องเลือกไปตัว
แล้ว ในฐานะที่เอ่อพี่เป็นคนดูแลม้าตัวเนี้ย
ครับ
คิดว่า ฝีมือเอ่อระดับระหว่างสองคนที่เอ่ยมาเป็นดาวรุ่งนั้น
ครับ
ใครเหมาะสำหรับรู้ใจว่าลักษณะน่าจะขี่ตัวนี้ถูกพูดง่ายๆอ่า
ก็ที่ตามขี่
คิดว่าคิดว่าเฉย
ครับครับคิดว่าเขาคงน่าเป็น อ่าไอสุภากรนะครับเพราะแกขี่ชนะไว้
อ๋อ
อืมก็มี
ก็เพราะแก
อ๋อ
ลูก
รู้ว่ามาจังหวะขึ้นจังหวะลงครับครับใช่ครับ
ลูกหนักรุนแรงมีคือช่วงหลังก็ได้ขี่เช็คอยู่คนเดียว
ก็ได้ขี่เค้กอยู่คนเดียว
ก็ครั้งหลังสุดวิ่งสองครั้งนะทำเวลาอยู่ในเกณฑ์หนึ่งสิบแล้วเอ่อเวลาที่เขาเคยทำไว้ในระยะสามห้าเส้นมันอยู่ในเกณฑ์ที่คือดีพอจะสู้กับม้าชุดชะเนี่ยสูสีได้เลย คิดคิดว่าพอใจไหมกับฟอร์มครั้งการวิ่งครั้งหลังๆเนี่ยพอใจกับม้าตัวนี้ไหม
ก็ ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็คือ อ่า ดูแลมาสองครั้งหลังนี่ก็ถือว่าแกวิ่งวิ่งดีขึ้นเยอะครับแล้ว
อืม
ตามสุขภาพของแกก็คือแต่ก่อนอาจจะอาหารแบบอย่างไม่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 เพียงพอสำหรับแกสุขภาพแกก็เลยไม่เต็มร้อยอะไร
อ๋อ
อืม
ช่วงนี้มาก็เต็มร้อยดีอาหาร
อ๋อเรามีการ
ก็เลย ครับอาหารครับใช่ครับอาหาร
เสริมสร้างในเรื่องด้านอาหารเข้าไปช่วย
ก็ไปช่วยเยอะ
สีสีสันม้ามัน
ทำให้ดูสีสัน
ครับผมครับผม
สีสันม้ามันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่ครับเอามาทีแรกก็
ดูร่างกายเปลี่ยนทรงเลย
เขาเขาดูม้ามันมีราศีอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆบางตัวที่ไปดูเราก็ต้องบอกว่าโอ้โหความสมบูรณ์เราใช่ไหมเราต้องพูดถึงวันนี้เราเห็นกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
กว่าจะถึง
เอ่อถึงถึงวันนั้นก็อยู่ประมาณนี้หรืออาจจะดีขึ้นกว่านี้นิดหน่อย
ก็น่าจะ ดีขึ้นนิดหน่อยครับหรือว่าก็น่าจะดีขึ้นแหละครับเพราะว่าเราก็ ทนายก็สั่งให้ดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็โอเคก็
อ๋อเน้นเน้นตัวนี้เป็นพิเศษนิดนึง
ครับเน้นพิเศษแล้วก็
แล้วก็มีมีมีวิธีเอ่อผ่อนคลายคลาย ผ่อนคลายม้าตัวเนี้ยในช่วงที่เหลืออีกไม่กี่วันหรือเราจะเคี่ยวให้หนักขึ้นยังไง
ก็ ทำมาร์กก็ทำเหมือนเดิมอะครับ
ทำปกติ
ทำเหมือนเดิมตลอดปกติ
ก็ทำไปปกติ